ก็มาเปลี่ยนระบบให้ท่านนะครับ ที่สร้างพลังงานไฟฟ้ามาจากแดดหลายปีแล้วครับผม สามสี่ ปี ตอนนั้นใช้โซลาร์เซลล์เป็นตัวสำรองนะครับ ในการเวลาไฟดับ นี่ก็ฝนตกฟ้าฮ้องอีกแล้วพี่น้อง ไฟดับตึมๆเนาะ <laughs> ไฟดับตึมๆ ฟ้าฮ้องตึมๆนะครับ ก็มาเปลี่ยนระบบ ตอนนี้ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักเลย เพราะว่าค่าไฟแพงซะเหลือเกินนะครับ วันนี้แดดดี แต่ก่อนเอาเป็นสำรองไฟนะครับ เวลาไฟดับก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ แต่ตอนนี้เอาโซลาร์เซลล์เป็นหลักนี่ครับ แต่ก่อนเอาโซลาร์เซลล์เป็นเป็นรองไว้นี่ถ้าไฟดับ นี่ไฟฟ้าไฟฟ้าหลวง แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนใหม่ใส่แผงเพิ่มไปด้วยสองแผ่นนะครับ แต่ก่อนเป็น ยู พี เอส สำหรับเวลาไฟดับแล้วก็แผงน้อยเพราะว่าชาร์จแป๊บเดียว มันก็เต็มแล้ววันหนึ่ง แต่ว่าเวลาไฟดับไฟดับดุแต่ก่อน อันนี้เอามาเป็นไฟหลักนะครับใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักเลยนะครับ
Uh-oh.
ดับบ่ดับก็ช่างแต่ว่าถ้าไฟเบิดตามแผงนะครับ ตามแบตที่มีอยู่ตามแผงตามตัวเก็บไฟนั่นแหละ พอแบตหมดก็จะสลับมาเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปปั๊บเอาตัวมาเซตตัวนี้ออกเลยนะ เช็ดแล้วสลับข้างเขียนใหม่ อ่ะนะครับผม ผลิตไฟฟ้ามาจากแดด นะครับจะมาการใช้งานนะครับ สลับแต่ก่อนเป็นตัว ยู พี เอส นี่ครับสี่ปีตั้งแต่ใส่ไป นะครับ ก็ตอนนี้ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักแล้ว เพราะว่าค่าไฟ ขึ้นนะครับนะ ใส่แผงเพิ่มแยกแผงออกมาใส่เพิ่มสองแผ่นนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักตัวนี้ชาร์จตัวนี้เป็นไฮบริด นี่ก็มีตัว on grid ด้วยนะครับ on grid ร่วมด้วยตัวนี้ ลดค่าไฟนั่นก็ลดไปเยอะเลยแหละ แต่นี่ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักด้วยนะครับ ก็เอาเป็นหลักๆเลยตัวหลักก็คือถ้าแบตเตอรี่หมด ไฟดับอะไรก็ไม่มีผลถ้าแบตเตอรี่หมดก็ ให้เป็นโซลาร์เซลล์อ่ะจะลองให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าหลวงอยู่นะครับ นี่โซลาร์เซลล์กำลังติดระบบเสร็จเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเราจะ เปิดแล้วสลับให้ดูนะครับ เปิดตู้กดค้างไว้นะครับ ดูนะครับ อ่ะให้จะทำงานสักพัก ดู ครับหน่วงสักประมาณสิบห้าวิ หนึ่ง นี่นะครับเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เป็นหลักแล้วนะครับใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม ทั้งบ้านนะครับ พัดลมพัดลมทีวี ตู้เย็นแอร์นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับอ่าทีนี้พอใช้ไปสักพักนะครับใช้ไป จนแดดหมดบางทีก็ถ้าแดดดีๆก็ถึงคู่ละเช้ายี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยนะครับ ไฟดับก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้า แบตเตอรี่หมดอ่าฝนตกฟ้าร้องเยอะๆอ่าก็ใช้ได้อยู่แต่กลางวันนี่ไม่มีปัญหานะครับเน้น ใช้กลางคืนเยอะ กลางคืนเยอะแล้วมันหมดนะครับหมดแล้วไม่มีแดดเพราะว่ากลางคืนหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีแดดตอนเช้าก็จะทำงานใหม่นะครับทำงานอัตโนมัติอ่าดูสาธิตนะครับ การที่เวลาแบตเตอรี่หมดนะครับสมมติว่าแบตหมด ก็จะปิดตัวเองนะครับอืม นะ ปิดตัวเองแต่ตัวนี้ระบบผมจำไม่ได้เพราะตัวนี้เป็นของโรงงานเนาะอ่าของโรงงานไม่ใช่ที่ผมทำเองนะครับ อ่าถ้าของผมทำเองนี่คือแม่นยำเลยปิดแล้วปิดเลยแล้วเช้าเปิดเองอัตโนมัติแต่ตัวนี้น่าจะมากดเอานะครับมากดเอาถ้าตอนเปิดตอนเช้านะหรืออาจจะทำงานเองนะครับอ่า อ่า แต่ว่าก็ถ้าเวลาถึงก็ แต่ว่าตัวนี้รอยกดนี่เยอะๆนี่เห็นไหมหลายปีแต่กดจน ปุ่ม work หมดแล้วนี่นะครับ ก็ สาธิตให้ดูนะครับวิธีการทำงาน อ่าสมมติว่า อ่าแบตเตอรี่หมดเนาะจะปิดตัวเองนะครับปิดตัวเองแบตหมดแล้วปิดเอง นี่ครับ สลับมาเป็นไฟฟ้านะครับอ่าสลับมาเป็นไฟฟ้าเลยเนาะเห็นไหมอ่า ตอนนี้ก็คือใช้โซล่าเซลล์เป็นหลักเพราะว่าเพิ่มแผงไปแล้วนะครับสองแผ่น อ่าก็เยอะได้เยอะเลยแหละเป็นแดดหลักนะครับแดดหลัก อ่ะเดี๋ยวใช้งานให้ดูนะครับเปิดอีกรอบนะครับ นี่เปิดนี้ก็จะทำงานเองอีกอัตโนมัติหน่วงสิบห้าวิ สิบถึงสิบห้าวินะครับ อ่า นะครับ อ่าใช้งานได้หมดเหมือนเดิมนะครับ ทั้งบ้าน นะ นะครับ ติดตามกันนะครับติดตามกันเราจะมีเกร็ดความรู้นะครับอ่าบางท่านก็รู้บางท่านอาจจะยังไม่ได้รู้นะครับเกี่ยวกับพลังงานด้าน แสงแดดหรือพลังงานโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับนะก็จะมาแนะนำสนใจ แนะนำนะกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ว่าจะให้เป็นคลิป สอนในแนวไหนนะครับในแนวไหนตามประสบการณ์ที่ผมทำมาสิบกว่าปีเนาะจะมาสอนแนะนำวิธีการ แล้วก็การเลือกใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ ในแต่ละงานแต่ละรูปแบบนะครับตามจุดประสงค์ที่ท่านต้องการนะครับก็เอาไปเรียนรู้เอาไปใส่กันนะครับประยุกต์ใส่กัน นะครับผม อ่ะครับผม